ต้องเตรียมข้าวเตรียมมาม่าเสบียงกลางไว้สัก1 เดือน เกิดมันมีปัญหากันแต่กรุงเทพมันจะโดนก่อนนะระยองคงจะยัง กรุงเทพไม่แน่สักเดือนนึงนี่เนี่ยแต่ระบาดไม่หยุดนะ มีสิทธิ์ เขาบอกเป็นเซกัน หูหันอะไรนี่แหละนั่นมีสิทธิ์ ขึ้นไปตอนนี้ต้องระวัง เหมือนกับสมัยพุทธกาลเกิดโรคระบาด คนตายมากมายแต่สมัยก่อนก็ไม่เผากันน่ะตายก็ปล่อยคนเอาไว้เชื้อโรคก็ระบาด เมืองไวสาลี ระบาด นิมนต์รัตนาพุทธเจ้าไปพระพุทธเจ้าไปแล้วฝนตกหนัก ฝนตกหนักก็ ล้างเชื้อโรคไปหมด แล้วก็สวด พระพุทธเจ้าสอนให้พระนนท์สวดบทยังกินจิ นั่นก็ไปพรมน้ำมนต์ก็โรคร้ายก็หายไปเพียงคืนเดียว นะพุทธานุภาพ ทุกวันนี้โรคเจริญ แต่ ทางจิตยังไม่เจริญก็คิดก็ต้องวัคซีนต้องอะไรที่ใช้เวลา เป็นเดือน แล้วก็โลกนี้เจริญก็การคมนาคมก็เจริญด้วยก็ไปทั่วโลกเลย นี่ก็คงจะเป็นกรรมของโลกก็ไม่รู้ เมืองจีนก็เศรษฐกิจดีคนก็ไปท่องเที่ยวเยอะ เฉพาะประเทศไทยประเทศสิงคโปร์น่าจะมามาก ก็ ตอนเขาเอาเงินมาให้ก็มีความสุข เขาเอาโรคมาให้ก็จะมีความทุกข์ เป็นอย่างนี้ คนก็เริ่มหวาดระแวงคนนี้จะเป็นหรือเปล่า เกิดภัยขึ้นแต่ไม่ระแวงก็ไม่ได้ไม่ระวังก็ไม่ได้เหมือนกันนะแต่มันเป็นขึ้นมาก็ มันติดต่อ เราก็รักตัวเองรักครอบครัว รับผิดชอบหลายอย่าง เห็นได้ว่าได้ข่าวว่าคนจีนไปล้มลงที่อเมริกาก็ไม่มีใครดูเลยปล่อย จะเป็นหรือตายก็ไม่รู้ ไม่ไปยุ่งแล้ว คือถึงขั้นวิกฤตคนก็ต้องเอาชีวิตรอด เพื่อตัวเราหรือว่าของเรา อันนี้ก็จะตรงกันข้ามกับธรรมะ ธรรมะ มันก็ว่าธรรมะนี่ พระพุทธเจ้าก็เสียสละชีวิตเพื่อคนอื่นเพื่อให้คนอื่นรอด กลับกันเพราะฉะนั้นคิดอย่างนี้แล้วน่าจะ คิดถึงพระบาทถึงพระพุทธเจ้าเลย พระองค์จะพ้นทุกข์คนเดียวก็ได้แต่ยังต้อง ไม่ยอมตายเพื่อพวกเรา นับไม่ได้ นับพยากรณ์แล้วเนี่ยก่อนพยากรณ์เสียสงไขย16ก็สงไขยนับไม่ได้ ทรงเราได้รับพยากรณ์แล้วอีก4สงไขยแสนกัปก็นับเป็นกี่ปีล้านล้านปีไม่ได้เลย ต้องเกิดตายเกิดตาย เพื่อที่จะ นำธรรมะมาสอนคน ให้พ้นจากทุกข์นี่พระองค์ เมตตากรุณามากทีเดียว คนทุกวันนี้ เราจะตายเพราะคนอื่นก็ยากแล้ว หรือยังไม่ทันตายจะไปช่วยคนอื่นก็เจ็บก็ยังช่วยยาก เพราะกลัวตัวเองจะต้องตาย อันนี้จึงมองเห็นชัดยิ่งพระมหากรุณาธิคุณ ของพระพุทธเจ้า ยอมตายเพื่อพวกเรา สละชีวิตเลือดเนื้ออวัยวะ ยังเหมือนกับหมอเหมือนกันนะหมอก็ทำหน้าที่ ไปก็รู้ว่าไปรักษาคนเจ็บคนป่วย ก็ตัวเองก็มีโอกาสที่จะติดมากแต่ก็ป้องกันอย่างเต็มที่ แต่ภรรยาก็ดีสามีก็ดีลูกก็ดีก็ร้องไห้ เหมือนเข้าไปสู่สงคราม ภาวะสงครามเชื้อโรค มันไปสงครามก็ไม่รู้จะมีชีวิตรอดกลับมาไหม แต่ก็เป็นหน้าที่ ที่จะต้องทำอย่างนั้น เมื่อคนป่วยคนหนึ่งต้องคนดูแลถึง20คน ในบุคลากรของเราประเทศเรานี่ดี แต่ถ้าเกิดก็มีคนป่วยสัก300คนในกรุงเทพเนี่ย คนดูแลจะไหวหรือเปล่านะ แต่เห็นไหมว่าคนนี้จะตื่นกลัว แต่ถ้าเกิดขับรถก็คิดว่าในรถนี่ปลอดภัยที่สุด ขับไปก็ปึ้งอุบัติเหตุก็มีมากมายเนี่ย คนเมานี่ยิ่งกว่าเชื้อโรคนะแต่มาว่านะเชื้อโรค มันยิ่งเป็นอาวุธเป็นเชื้อโรค พุ่งคนชนตายไปมากมาย ในการจราจร แต่คนเราก็ไม่คิดว่าจะเกิดนะเรื่องอุบัติเหตุ แต่เรื่องโรคระบาดนี่มันไม่รู้ใครเป็นใคร ติดต่อไหมใครเป็น ถ้ามันระบาดระแวงมากเกินไปก็ ขาดความสุขเหมือนกัน ธรรมะก็ถามลูกศิษย์คนหนึ่งเขาบอกอาจารย์ตายก็ตายไปเลยก็ไม่มีอะไรแล้ว เคยผ่านความตายมาแล้วมันไม่น่ากลัว คิดอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันคือ ไม่กลัวแต่ว่าไม่ประมาท เหมือนสมัยคอมมิวนิสต์มาบุกเมืองอุบลราชธานี เขาก็บอกหลวงพ่อไม่หนีเหรอคอมมิวนิสต์ใกล้เข้ามาแล้ว ถ้าบอกคอมมิวนิสต์น่ะเหรอมันมีมาตั้งแต่เกิดแล้วทำไมกันจะหนีไปไหน คอมมิวนิสต์ก็คือความตาย ความตายมันมีมาตั้งแต่เกิดแล้วเราจะหนีไปไหนหนีไม่พ้นหรอก หนีออกมาจากเมืองโน้นมันก็มาตายเมืองนี้ หนีจากเมืองนี้ก็ไปตายเมืองโน้นไม่พ้นเพียงแต่ว่า อาจจะ เวลามันยืดยาวไปสักหน่อย แต่บางคนเนี่ย นะ ก็ไม่จะตายในโลกนี้ก็ได้ตายก่อนก็ได้มันไม่แน่นอนหรอก ในชีวิตเนี่ย พระพุทธเจ้าจึงสอนไม่ประมาท นั่นเอง ไม่ประมาทในชีวิตของเรา ซึ่งเมื่อไปประมาทก็คิดถึงความตายเนี่ย มันตอนนี้ถ้าเราคิดถึงว่าเอาถ้าโรคร้ายมันเกิดขึ้นมา ในจังหวัดระยองหรือในประเทศไทยจะทำยังไงกันเนี่ย เราคิดไปในทางที่มันจะ มีปัญหาซะก่อน ห้ามออกจากบ้านทั้งหมดเลยนะเมืองระยองก็เป็นเมืองร้างไป ทุกวันนี้กรุงเทพเมื่อวานลูกศิษย์ก็ส่งข่าวมาตามห้างสรรพสินค้าไม่มีคนเดินแล้ว ไม่มีใครไปในที่ชุมชน ไม่มีใครไปนี่ขนาดว่า แท็กซี่ติด โรคติดต่อเพียงคนเดียว คนไม่ค่อยเดินนะเพราะกลัวอาจจะไปเจอเชื้อโรคของ คนอื่นที่เป็น อาจจะไม่ใช่ชาวจีนชาวไทยก็ได้ ชาวประเทศอื่นก็ได้ที่เป็นนะครับ อาจจะมีเชื้อ จึงอยู่บ้านปลอดภัยกว่าเพราะฉะนั้นตามที่ชุมชนที่ไปเดินมันก็จึงไม่มี ตามโรงพยาบาลตามที่แออัด ตามรถบัส ต่างๆรถโดยสารถ้าเราส่วนตัวเราก็คงจะ ปลอดภัยได้ ระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นไข้เป็นหวัดก็รีบหาหมอซะก่อน นะพระอาตมาเป็นหลายรูปเหมือนกันนะเนี่ย นะถ้าเป็น โตโยต้าโคโรนาเนี่ยก็คงจะ ติดทั้งวัดละ เป็นหวัดกันหลายรูปก็คงเป็นหวัดธรรมดาตอนนี้อาตมาก็คุมเหมือนกันไม่ให้ไปไหนนะ ออกไปไหนต้องสอบสวนก่อน ไปที่ไหนไปเจอคนที่ไหน มีพระกลับจากอินเดีย แต่อินเดียน่าจะปลอดภัยกว่านะ เชื้อโรคอะไรไปประเทศอินเดียตายหมดสู้อินเดียไม่ได้ เชื้อโรคอินเดียเขาเก่งกว่า หนึ่งอากาศร้อนจัด เชื้อไวรัสนี่คงไม่เคยเจริญ แต่ถ้าใครไปติดเชื้อโรคอินเดียมาก็หายยาก เมื่อไปเป็นไข้ที่อินเดียเข้าโรงพยาบาลอินเดียก็มีสิทธิ์ตายได้มาก นะเพราะว่าเชื้อโรคของเขาแรง เพราะฉะนั้นเขาไม่กลัวเชื้อโรคประเทศอื่นเท่าไหร่ อันนี้พูดถึงประเทศอินเดีย เพราะฉะนั้นพวกเราก็ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทแต่ว่าเราก็ ไม่ ตื่นตกใจแต่ก็ต้องระวัง แต่เตรียมตัวไว้บ้างก็ดี มีเสบียงกลังอะไรก็เตรียมไว้ นะมาม่าข้าวสาร อะไรนี่ เตรียมไว้หน่อยเกิดมีปัญหา เกิดมาแล้วมันจะแย่งกันซื้อแย่งกันสินค้าก็จะขาด อย่างทุกวันนี้นี่เขาว่ามัน ผ้าปิดจมูกผ้าปิดปากผ้าอนามัยแมส น่าจะขาดตลาดก็ไม่รู้ อย่างลูกศิษย์มาผลิต ด้านนี้บริษัท เทสโก้โลตัสอะไรนี่สั่งจอง3 ล้านชิ้นก็ยังไม่มีของเลย นะเพราะคนใช้เยอะ มากๆทีเดียว มันเป็นตามฤดูกาลต่อไปก็คงจะเป็นธรรมดานั่นแหละ เพราะคนมันก็ล้นโลกขึ้น ก็มีโรคภัยไข้เจ็บใหม่ๆแปลกๆแต่ก็นี้จะรู้สึกว่าเพิ่งได้ยินเลยนะ ตั้งแต่อาตมาเกิดมาก็ เพิ่งได้ยินที่มีการปิด เมืองปิดประเทศนะบาดหนักขนาดนี้ก็ไม่เคยมีมาเลยเมื่อก่อนไม่ถึงขนาดนี้ ก็นับว่าเป็นปีอะไรที่มันวงรอบมาถึงเหมือนกันนะ50 ปี อาจจะเกิดสักครั้งหนึ่งก็ได้ สมัยก่อนก็อหิวาตกโรคโรคไทฟอยด์ก็น่ากลัว แต่นี้กลายเป็นโรคที่เรารักษาได้ เมื่อก่อนนี่เป็นโรคอะไรที่คนเป็นก็ต้องตายไม่มียา สมัยนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้น อย่างของความเจริญอะไรทางโลกปัจจุบันนี้มัน โรคภัยไข้เจ็บโรคภัยไข้เจ็บมันก็เจริญด้วยเหมือนกันเชื้อโรคมันก็เจริญด้วยเหมือนกัน มันก็พัฒนาไปตามความเจริญของเราด้วย แต่ว่าจิตมันไม่ได้เจริญต้องฝึกแล้ว ต้องมีที่พึ่ง ฝึกจิตใจของเราให้ดี นั่นหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา สำคัญเนี่ยสัพพปปสกรนังกุศลสูปสัมปทาสจิตตประโยชน์ปนัง พระเจ้าเทศในวันมาฆบูชาการละบาปบำเพ็ญบุญทำใจให้ผ่องใส อันนี้เป็นหัวใจคำสอนของ พระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าที่สอน พระภิกษุ 1,250 องค์เป็นภิกษุที่พระพุทธเจ้าทรง บวชให้เองมาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย ไม่ได้นัดเลย อาจจะนัดกันทางจิตใจก็ไม่รู้แต่ทุกคนก็คิดถึงพระพุทธเจ้า อยากจะเข้าเฝ้าอันนี้เป็นบารมีของพระสงฆ์ที่ท่านบวชกับพระพุทธเจ้า แล้วก็ เป็นเหตุการณ์ที่จะมีครั้งเดียวในพุทธศาสนาที่จะต้องมารวมกันแบบนี้พระพุทธเจ้าก็แสดงหลัก คำสอนเอาไว้ เป็นหลักของพุทธศาสนาทีเดียว การละบาปบำเพ็ญบุญ ทำใจให้ผ่องใส เป็นหลักการที่ พระเจ้าทรงสอนเราก็ต้องมาปฏิบัติ คราวนี้พูดถึงบาป บาปทางกาย เราก็รู้ละเราสมาทานศีลเนี่ยบาปทางกายทางวาจา เรารู้จักศีลห้านี่เอง บาปทางใจมีไหมก็ธรรมชาติของจิตที่มันคิดนึกปรุงแต่ง มันเป็นกรรมเหมือนกัน เราก็เชื่อไม่ได้นะความคิดนี้ แต่คิดเบียดเบียนคนอื่นก็ได้คิดไปมุ่งร้ายในทางความ ยินดีพอใจไปเบียดเบียนเข้าพยาบาทปองร้าย ไม่เชื่อเรื่องบาปเรื่องบุญอะไรนี่มันก็เป็น มิจฉาทิฏฐิเราก็ต้องมีสติรู้ว่าอันนี้มันไม่ถูกต้อง เราต้องละ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความเพียรว่าถ้าบาปเกิดขึ้นต้องพยายามละ แสดงว่าบาปมันเกิดขึ้นอยู่เสมอ ละทางความคิดก่อน ทางจิตใจทางคิด แล้วก็ถ้าเคยทำทางกายวาจาก็พยายามให้มันน้อยลงแล้วก็พยายามไม่ทำคือมีศีล มันจะอยากทำเราก็ไม่ทำ นี่มีศีล ศีลนี่ควบคุมแค่นี้ก่อนนะคุมให้ได้ อยากจะพูดอยากจะว่าอยากจะด่าไม่พูดไม่นินทาว่าร้ายไม่เอา คราวนี้มันจะแก้ได้ไงเราต้องมีเมตตากรุณา ถ้าใจเรามีเมตตาต่อตัวเองต่อคนอื่น ศีลก็รักษาง่าย ว่าโรคภัยไข้เจ็บแปลกๆเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้จากคนรับประทาน อาหารดิบๆสุกๆหรือว่าเนื้อสัตว์หรือว่าสัตว์ที่ ไม่สุก บริโภคเนื้อสัตว์ จะเป็นหนูเป็นงูเป็นค้างคาวเป็นแมวเป็นสุนัขอะไร นะสารพัดสัตว์นี่คน บางทีชอบไปบริโภคแบบนี้ แล้วก็ติดใจในรสชาติ ของความสด ก็กลายเป็นคนก็เลยกลายเป็นสัตว์ไป คงจะมีแบคทีเรียในร่างกายมากมายที่จะป้องกัน ได้แต่ว่าเมื่อไม่มีก็ติดเชื้อโรคจากสัตว์สู่คนคนก็ติดสู่คนไป มันก็กลายเป็นกรรมของคนที่อยู่ร่วมกัน นั่นเอง เนี่ยว่ากรรมปาณาติบาตทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บขึ้น เกิดเมื่อเบียดเบียนชีวิตสัตว์ชีวิตเราก็มีโรคภัยไข้เจ็บ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็ชีวิตเราก็สั้นลง มันก็จะต้องถ้าพูดถึงเรื่องกรรมก็ต้องมีกรรม กรรมก็เป็นเผ่าพันธุ์ด้วยนะ เมื่อเรารับสิ่งอะไรจากคนที่เขามีกรรมนี้ เราก็รับโรคเข้าไปด้วยเช่นคนมาเที่ยวบ้านเรา เราก็รับปัจจัยเงินทองเขา มันก็กรรมก็เข้ามาด้วยโรคภัยไข้เจ็บมาด้วยก็ติดกันไปด้วยก็เป็นกรรม นะของเราของประเทศเราด้วยเหมือนกัน แต่ถ้าเราไม่มีกรรมก็คงไม่เป็นไร ต้องระมัดระวังเอาไว้ให้มาก แต่การแพทย์บ้านเราก็คงจะ แข็งแรงเก่ง ระดับต้นๆของโลกไม่กลัว อะไรรักษาไม่ได้เดี๋ยวก็เราอาจจะเจอสมุนไพรไทย รักษาได้ก็ได้ก็ยิ่งจะยิ่ง ดังเหมือนกัน เพราะว่าบุญรักษาอยู่ในเมืองพระพุทธ ศาสนา เราก็ต้องเชื่อมั่นในบารมีของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เอาไว้ก่อน ยังแน่นแฟ้นเอาไว้ก่อนเป็นที่พึ่งทางใจ บางทีเป็นโรคไปก็เจ็บก็เป็นทางกายแต่ใจไม่เป็น ใจไม่เป็นอะไร เพราะฉะนั้นการละบาปเนี่ยมันก็พูดถึงความเชื่อด้วยเหมือนกันนะ ความเชื่อที่ผิดๆเป็นบาปไหมก็ เป็นได้เหมือนกันทุกวันนี้ความเชื่อต่างๆมันมาก เหมือนกัน เช่นเขาบอกว่า ตัวเลข นี่มนุษย์ก็บัญญัติขึ้นนะเลข1ถึงเลข9เลข10เลข0แต่บางทีบอกตัวเลขนี้ดีตัวเลขนี้ไม่ดี ก็เกิดความสมมุติขึ้นถ้าตัวเลขไหนไม่ดี ถ้าเราได้มาเราก็เป็นทุกข์ถ้าตัวไหนเลขที่ดี ได้มาก็เป็นสุข เช่นตัวเลขใน โทรศัพท์ ก็มีความหมายเกี่ยวกับเรื่องของกรรมก็ได้ ถ้าเรามีกรรมอย่างนี้ก็ได้ตัวเลขไม่ดีแสดงถึงกรรม แต่ถ้าเรายึดถือไปแล้วเต็มเชื่อไปจริงๆก็ มันจะผิดในทางพุทธศาสนาเหมือนกันต้องยึดหลัก ศีลธรรมเอาไว้ก่อน ยึดหลักศีลธรรมเอาไว้ก่อนและปฏิบัติ เพราะถ้าเราพิจารณาไปแล้วถ้าตัวเราไม่มีทุกอย่างก็ไม่มีแล้ว ว่างไปหมดเราก็ เปลี่ยนตัวเลขได้เปลี่ยนสิ่งที่ไม่ดีได้โดยเปลี่ยนด้วยความเห็นว่ามันไม่มีตัวตนตัวเราของเรา เช่นเราเป็นทุกข์เพราะโรคภัยไข้เจ็บเพราะมีเรา แต่ถ้าเราเปลี่ยนว่ามันไม่ใช่เราเป็นธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้เอง ธรรมชาติ นะใจเราก็สบายขึ้นก่อน นี่เราต้องให้ใจสบายถึงจะมีภูมิต้านทาน มีหลักมีที่พึ่งเอาไว้ก่อน เราก็คิดพิจารณาไม่ใช่ว่าเราจะถึงเลยเห็นความว่างหรอกก็คิดพิจารณาว่ามันไม่เที่ยง มันไม่แน่ แต่เราสังเกตมันก็ชงทั้งนั้นแหละปีชงปีนั้นชงปีนี้ไม่ชง อ้าวถ้าเรามาคิดพิจารณาอย่างนี้ ตอนนี้เกิดโรคระบาดนี่ ปีใครชงบ้างอ่ะ มันจะชงกันทั้งโลกแล้วนี่นะ ชงทั้งเมือง ชงทั้งประเทศที่เกิดโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็มาคนเดินทางสู่ประเทศนั้นประเทศนี้ก็กลายเป็นมันชงทั้งโลกแล้ว ใครเกิดปีอะไรมันก็โดนหมดนะ ผมเกิดปีไม่ชงเลยปีนี้สบายมากเลย ออกจากบ้านไม่ต้องใส่ ป้องกันอะไรก็ได้มันจะถูกไหม มันก็ไม่ถูก แต่คนเกิดปีชงก็ ผมไม่ใส่ดีกว่าผมไม่เป็นไร อาจจะกรรมเข้ามาก็เจอก็ได้เพราะฉะนั้นจะเกิดปีไหนก็ได้มันก็ระมัดระวังเอาไว้ก่อนคือไม่ประมาทนั่นเอง เราก็ต้องเชื่อมั่น ในธรรมะ ให้ดีเชื่อมั่นตั้งมั่นในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เอาไว้ พิจารณาทำบุญทำกุศลเอาไว้ก่อน มันจะตายก็ตายด้วยการทำบุญกุศลนี่แหละ นี่ สร้างความดีสร้างบุญสมาทานศีลให้ทานสวดมนต์ภาวนา เพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้ มันไม่แน่ว่าเราจะติดโรคหรือเปล่าก็ไม่แน่นะบางทีเราต้องเดินทางไปต่างประเทศ ต้องไปสนามบินบางทีต้องไปโรงพยาบาลต้องไปที่ชุมชนอาจจะติดก็ได้มันไม่แน่ แต่ก็ยังไงขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยป้องกันตัวไว้ ก็แนะนำว่าถ้าเราใส่แมสแล้วก็ใช้กระดาษทิชชู่ ข้างในอีกชั้นหนึ่งก็ดีว่าอย่างนั้น นะป้องกันเอาไว้ชั้นสองชั้นก็ได้แต่อย่าใส่จนหายใจไม่ออกก็แล้วกันนะ มันจะตายไปก่อนเพราะความกลัว มันนกที่เวลาคนจับมาแล้วมันกลัวขาดใจตายไปเลยก็มี เราต้องเข้มแข็งด้วย แต่ว่าไม่ประมาท ในชีวิตของเราป้องกันเอาไว้เพื่อสร้างความดี มีชีวิตอยู่เพื่อสร้างความดีต่อไปอีก แต่ถ้าชีวิตมันจะหมดไปเราห้ามไม่ได้เราก็ต้อง ยอมรับก็เป็นธรรมดา ว่ามันเป็นอย่างนี้แต่มันไม่ใช่ตายจริงเดี๋ยวมันมาเกิดอีก เพราะฉะนั้นถ้ามันต้องเกิดอีก เราก็ไม่ต้องไปกลัวความตายเอาไว้ก่อนตายก็ตายมันไม่ใช่ตายจริง มันไม่ใช่ตายหายสาบสูญไปเลยไม่เจอผู้เจอคนเลยอาจจะไปเป็นเทวดา ถ้าเรามั่นใจในความดีก็เป็นเทวดา จากเทวดาเรามาเกิดเป็นมนุษย์อีกสมบูรณ์กว่าเก่าแข็งแรงกว่าเก่าถ้าเราสร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้ จนรู้สึกว่าไม่กลัวละไม่กลัวความตาย นะทำมากๆก็มีเหมือนกันลูกศิษย์ พระกรรมฐานครูบาอาจารย์สอนท่านก็ภาวนา ไม่กลัวความตายตายก็ดีเขาว่าอย่างนั้นผมก็เกิดใหม่ มาสร้างบารมีนะ เป็นมะเร็งขั้นสี่แล้วก็ยังสร้างความดีไม่หยุดเลย นะทุกวันนี้ยังอยู่ได้นะเป็นปีๆแล้วเป็นมะเร็งตับ ขั้นสี่ไม่กลัว เป็นหมอซะด้วย อย่างนี้ก็จิตใจดี เพราะฉะนั้นเราสร้างกำลังใจของเราเอาไว้ซะก่อน ให้มากๆสร้างความดีให้มาก ทำจิตให้ผ่องใสเอาไว้โดยวิปัสสนา สมถะทำจิตให้สงบ ระงับซึ่งบาปทั้งหลายเอาไว้ซะก่อนกายวาจาใจระงับด้วยสมถะ เพราะการสวดมนต์ทำให้จิตสงบได้ไม่ใช่สวดมากๆสวดมากๆจนจิตของเรามันเหนื่อยมันเมื่อยมันล้ามันไม่อยากจะทำอะไรแล้ว ตอนนั้นจะจิตจะนิ่งดูลมหายใจจะสงบนิ่งขึ้นมาได้เกิดปิติเกิดความสุขใจขึ้นมา ตอนนั้นนะภาวนาได้ วิปัสสนาเห็นความไม่เที่ยงลมหายใจเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันตายทุกลมหายใจเข้าออก เราพิจารณาความตายบ่อยๆ ยิ่งระยะนี้ลองพิจารณาความตายนี่มันเป็น เราอาจจะตายก็ได้ติดเชื้อแล้วจะตายก็ได้ อย่างนี้เราก็ไม่ประมาทแล้วก็สร้างความดีแต่อย่าไปหดหู่ใจอย่าไปทำให้ใจมันรู้สึกว่ามันท้อแท้มันนั่นไม่ถูก เพื่อมีกำลังใจที่จะสร้างความดี นี่พระพุทธเจ้าจึงตรัสเรื่องการละบาปบำเพ็ญบุญ ทำใจให้ ผ่องใส นะเป็นหัวใจของพุทธศาสนานะขอให้ตั้งใจทุกๆท่านเจริญพร